สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงค่ะ พี่ๆท่านใดเพิ่มเติมมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เก่งกี้จะพาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งค่ะสวยๆ ในรุ่นรถ Ford Ranger 4 ประตู XLS ค่ะ ด้านหลังเก่งกี้เลย สำหรับคันนี้ค่ะเป็น 4 ประตูนะคะ XLS เป็นกระบะยกสูงที่มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตร เดี๋ยวเก่งกี้พาชมรอบคันเลยค่ะ ตัวรถที่พามาให้ชมนะคะ วันนี้น้องเป็นสีเทานะคะ เทาดำเทาควันก็สุดแล้วแต่เลย แต่คือเป็นสีที่สวยงามในวันนี้นั่นเอง พร้อมกับเพิ่มเติมเป็นอะคริลิกด้านบนคำว่า Ranger แบบนี้ค่ะ โดยเลือกสีอะคริลิกก็คือเป็นสีดำเงานั่นเอง และใส่ชุดแต่งสวยๆค่ะ วันนี้ค่ะเป็นชุดแต่ง VICTOR นั่นเองนะคะ ชุดแต่ง VICTOR ค่ะน้องก็จะมีตัวกระจังหน้าสเกิร์ตด้านหน้าและคิ้วล้อ เดี๋ยวเก่งกี้พาชมแต่ละชิ้นเลย เริ่มจากที่กระจังหน้าเลยค่ะ กระจังหน้าก็คือเป็นสีดำเงาทั้งชิ้นแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ แต่วันนี้เพิ่มเติมนะคะ เป็นโลโก้มามัสแตงนะคะ สีโครเมียมแบบนี้ โดยไซส์ของตัวโลโก้ตัวนี้ค่ะ จะมีให้พี่ๆเลือกด้วยกันทั้งหมด 2 ไซส์ ไซส์ใหญ่แบบนี้และไซส์เล็ก ในส่วนของสีก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะคะ สีโครเมียมสีทองหรือว่าสีใดที่พี่ๆต้องการสามารถแจ้งเพิ่มเติมได้เลย และชุดนี้ค่ะ ตัวกระจังตัวนี้เขามีไฟ LED ให้พี่ๆด้วยนะคะ 3 จุดที่กระจังหน้าแบบนี้ค่ะ ไฟ LED รูปทรงตัว U ค่ะ ก็มีให้ทั้งซ้ายและขวาเลยสามารถเลือกสีได้เช่นกันนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ไฟหน้าค่ะ เดิมๆจากโรงงานค่ะ ตัวนี้เป็น LED Multi Reflector จากโรงงาน มาพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ และมีไฟ Daytime Running Light ตัว C-Cam ค่ะ แสงสีขาวมาให้เลยจากโรงงาน อีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับชุดแต่งของ Victor วันนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัวสเกิร์ตด้านหน้านั่นเอง ซึ่งวันนี้ตัวสเกิร์ตนะคะ ก็เลือกทำเป็นสี two-tone นะคะ สีเดียวกับตัวรถแล้วก็ตัดด้วยดำเงา พี่ๆท่านใดต้องการทำเป็นสี two-tone นะคะ สีเดียวกับตัวรถ และตัดด้วยสีดำด้านก็สามารถแจ้งได้ หรือต้องการเป็นสีดำเงาทั้งชิ้น หรือดำด้านทั้งชิ้นก็สามารถแจ้งได้เช่นกันค่ะ ไฟตัดหมอกมีมาให้เลยนะคะ จากโรงงานเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นเวลาเจอฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดนั่นเอง คิ้วล้อสวยๆค่ะวันนี้ค่ะ ก็มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง Victor V2 นั่นเองนะคะ วันนี้ก็เลือกเป็นสีดำเงาแบบนี้ งานดีงานเนี้ยเหมือนเดิมไม่ได้เจาะตัวรถนั่นเอง สำหรับล้อค่ะ วันนี้ลูกค้าก็เลือกเปลี่ยนเป็นล้อแม็กรอบวงขนาด 20 นิ้ว แม็กก็เลือกเป็นสีดำเงา จับคู่วันนี้ค่ะ Dicenti Tire นะคะ AT All Terrain ตัวนี้ยางก็สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนน ซีรีส์ยางจะเป็น 275 55 R 20 ในส่วนของตัวยางพี่ๆสามารถเลือกได้ตามการใช้งานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น AT RT หรือ MT นั่นเอง แล้วก็ตัวกระจกมองข้างค่ะ บานใหญ่ทัศนวิสัยดีเหมือนเดิมเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวให้ด้วยที่กระจกมองข้างแบบนี้ ความเข้มของฟิล์มค่ะ บานหน้าและรอบคัน ต้องการความเข้มกี่เปอร์เซ็นต์แจ้งเก่งกี้ได้เลยค่ะ ด้านข้างตัวรถค่ะ เพิ่มเติมเป็นอุปกรณ์เบ้ารองมือเปิด ซึ่งวันนี้อุปกรณ์เบ้ารองมือเปิดก็เลือกเป็นสีดำเงานั่นเอง มือเปิดค่ะก็มีมาให้ครบแบบนี้เลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถด้านท้ายค่ะ สติกเกอร์คำว่า Raptor แบบนี้เลย หรือพี่ๆจะเลือกลายสติกเกอร์กราฟิกรอบคันเพิ่มเติมก็ได้นะคะ บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมีมาให้ค่ะ ไฟท้ายสวยๆค่ะ Full LED ตัวนี้เปลี่ยนนะคะ เป็นไฟท้ายแต่งนั่นเองนะคะ เดิมๆรุ่น XLS ไฟจะไม่ได้มาเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าชอบไฟสวยๆแบบนี้ก็สามารถแจ้งได้เลย ฝาท้ายค่ะมีตัวไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ โลโก้ Ford แล้วก็ตัวกล้องนะคะ ถอยหลังฝั่งใต้โลโก้ตัวนี้มีมาให้ครบเลย เสริมความโดดเด่นค่ะ เพิ่มมิติให้ฝาท้ายนะคะ ตัวนี้ก็ติดเป็นอะคริลิกคำว่า Ranger โดยสีอะคริลิกเลือกเป็นสีดำเงาค่ะสำหรับกันชนท้ายก็มีมาให้แบบนี้เลยนะคะ จากโรงงานนั่นเอง พี่ๆท่านใดชอบรูปแบบการตกแต่งแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ ชอบรูปแบบการตกแต่งแบบนี้พี่ๆสามารถแต่งได้กับ Ford Ranger 4 ประตูทุกรุ่นเลยค่ะ แล้วก็ถ้าต้องการสอบถามข้อมูลเก่งกี้เพิ่มเติม คุยในส่วนของตัวแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆ พี่ๆทักหาเก่งกี้ได้เลยนะคะ รายละเอียดช่องทางการติดต่อขึ้นไว้แล้วด้านล่างนะใต้ description คำอธิบายมีทั้งเบอร์โทร ID Line ส่วนตัวแล้วก็ Line แอดพี่ๆทักหาเก่งกี้ได้ทุกช่องทาง รับชมเพิ่มเติมได้ด้วยสำหรับรูปแบบการตกแต่งของ Ford Ranger และ Ford Everest ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ รับชมแล้วฝากเอ็นดูเก่งกี้สนับสนุนเก่งกี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยและกลับมาพบกับเก่งกี้ในคลิปหน้ามาดูว่าจะนำรถรุ่นไหนและรูปแบบการตกแต่งแบบไหนมาให้พี่ๆได้ชมกันวันนี้เก่งกี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย